เศร้าๆย่างปวดตาแล้วพี่น้องอยากอ้าง เคยบอกให้ฟังแล้วเนาะว่าเจ๊อ๋อยหอยใหญ่นี่เด้กุหลาบเลื้อยสีขาว งามบ่พี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่อง ว่าสิมาถ่ายให้เบิ่งฝนตกก็เลยได้ถ่ายให้เบิ่งอันนี้บานใกล้จะโรยแล้ว แต่มีอะไรนำเสนอนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่คือสีขาวทั้งยวงเลยนะคะกำลังจะบานเดี๋ยวเว็บให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็นี่เดี๋ยวนะ เมื่อวานนี้แอบมองอยู่นี่ สวยมากเลย สวยๆค่ะ กุหลาบช่วงนี้แหละ ต้นฝนกุหลาบจะมา แต่นี่เป็นกุหลาบเลื้อยทั้งหมดเลยนะ งามพี่น้อง ชอบ ชอบมาก งามหลาย ชอบชอบชอบ ต้นไม้มีเรื่องเล่านี่จ้ะ ฟ้าทลายโจรเหมาะกับยุคโควิด อันรอบแรกนี่แก่แล้วพี่น้อง ก็เลยได้ต้นไม้มา ฝนตกได้นี่หลังฝนตกเมื่อวานนี่ฝนตก ต้นมะพริกก็กำลังสวย แต่ว่าเพียงหุ้มไปใส่บุ มันกุหลาบเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ เดี๋ยวจะพามาดูอันหนึ่งอันนอ พวงอุไรออกดอกแล้วเด้อ ดูพวงอุไรเจ๊อ๋อย สวยไหม สวยไหมคะ ก็จะเป็นฮกๆแน่ต้นไม้ <laughs> พามาอัปเดตชีวิตซื่อๆนี่ล่ะ ดอกไม้ยามเช้า อันนี้จะโรยแล้วพี่น้อง มาดูนี่ มาดูนี่ สวยไหมอ้าวร้องทำไมผ้าห่ม สวยปะ กุหลาบสีขาวเลื้อยผ้าห่มพวกนี้พี่น้อง ว้าว อันนี้ยิ่งสวย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11คนนั้นไม่จะดอกสวยๆ หลังฝนตกดูใบไม้ ฝนตก ทั้งผ้าห่มกับเสียบรรยากาศมากร่องรอย ฝนตกก็ชุ่มฉ่ำ สวยไหมคะ สวยเนาะ สวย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  เอามาอยู่ใกล้ๆกัน ก็เดี๋ยวเฮ็ดข้างให้เรื่อยไปตามธรรมชาติ สวยมาก สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ สวัสดีค่ะมื้อนี้พามาอ่อนเลาะนะคะ ตลาดหน้าโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เราไปดูเลยว่ามีอะไรน่าสนใจกัน เรามาดูกันเลย อันดับแรก เรามาดูข้าวจี่เงินล้าน สาขาเดียวกับถนนคนเดิน แม่20จ้า ดูนะจ๊ะ รับงานอีเวนต์ด้วยนะ สืบมาแล้ว600ก้อนขึ้นไปรับอีเวนต์ ใครมาไม่กินข้าวจี่ร้านนี้พลาดมากเลยนะ ให้ซูม สมัยตะกี้มีถนนคนเดินบ้านบ่คือวันศุกร์เด้อค่ะ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว รอโอกาสหน้าแล้วค่อยจะได้เจอกันพ่อเรายอมแล้วตะกี้ไปเจอกันตลาดนัดสมัยเจ๊อ๋อยหอยใหญ่เราเฮ็ดบะหมี่สมัยนั้นหนูทันพ่ออยู่เด้
ก็มี
จ้าตะกี้ขายบะหมี่ แล้วก็ไปซื้อข้าวจีตลอด20นะจ๊ะ ซื้อไปฝากสตางค์ ขอบคุณค่ะคุณแม่ เอาไปเก็บไว้รถก่อนเนาะเดี๋ยวพาไปดูฮวกได้มาแล้วนะสตางค์ เอาเก็บไว้รถก่อนเนาะเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นร้านข้าวสาร ข้าวสารจ้าโจ๊กจับเส้น ท้ายโลกหมานก็จะมาซื้อนี่เพื่อตักบาตรไหมพี่น้อง เดี๋ยวพามาดู นี่ปลาสวาย ไข่นะคะ นี่มะระขี้นก ปาด
ข้าวโพดปลูกเองต้มใหม่ๆจ้า
เดี๋ยวรอบแรกเขา survey กันเนาะเดี๋ยวเขาให้มาเบิ่งว่าเขาอยากกินอีหยัง
หน้าถุงเท่าไหร่
เนี่ยสิ่งที่อยากกิน
บาทจ้า
มาตอง
สามถุง 25จ้า
หมอนทอง เงาะอีหยังแม่เงาะโรงเรียนบอก
ซอสสีชมพู
เงาะสีชมพูโอ้
ร่อนดีนะอร่อยนะ
<laughs> แม่น้ำเหนือ
ร่อนอร่อยหวานเปลือกบาง
ป้าน้ำไม่สม
รุ่นนี้มันจะเป็นเปลือกบาง
แม่เราจะแกะให้เบิ่ง
เนื้อดีรับประกันเลยร่อนนะไม่เป็นน้ำนะ
แห้งไว้เนาะแม่
ของแม่นี่แห้งรับประกันขายไม่แพงด้วยโลละ30
รอบแรกเข้าไปเลาะก่อนเนาะแล้วกลับมาเนาะ นี่จะมีอันนี้พามาเบิ่ง เจ้าประจำของเจ๊อ๋อยจะอยู่นี่ หมูฝอย จะซื้อไว้บ้านเด็กน้อยไปโรงเรียน นี่สิ่งที่อยากให้เห็น นี่คือผักกบ ใกล้บ้าน นี่แนวที่เขาต้องการนี่เอาไหมนี่ หัวค้างได้แม่
3 ขีด 100ขีดละ35ใส่
35 3 ขีด 100 เบิ่งนี่ถ้าตัวยังไงเอาไปหมกหม้อ
แต่มันใส่ขีดแล้ว
อันนี้พวงไก่
ไข่ 100เดียวค่ะไก่บ้าน200
มาร้านเดียวจบเลยพี่น้องได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้แกงขี้เหล็กด้วยนะแม่ถ่ายหน่อยนะ เบิ่ง ปลาอะไรนี่แม่ปลายอนเหรอ ปลายอนเอาไปทำป่น
ไปอ่อมก็ได้แกงอ่อมได้หมด
นี่นะเบิ่ง
นั่นเห็ดโขม
ป้ามีเหมือนทุกอย่างเห็ดขมตามฤดูกาล กล้วยน้ำว้า20 บาทเองนะ ค่ะอันนี้คือจุ่มนี้คือแกงหน่อไม้นะคะ คุณนะเบิ้งค่ะ เห็นแล้วน้ำลายไหลต้องไปติดต่อคนเห็ดไว้ค่ะ เห็ดขมเอาไปบางคนก็ไปก้อยบางคนก็ไปต้ม
ก้อยเด้อก้อยก้อยเนี่ย
แม่นว่าแม่ก้อยคือ
ใส่ข้าวคั่ว
เห็ดคือลาบนี่แม่นบ่
แม่ใส่ข้าวคั่วหอม
เห็นบ่แม่เราแนะนำนี่หน่อไม้พร้อมปรุงก็มีย่านางก็มี มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรร จ้าขอบคุณค่ะไปดูร้านอื่นว่ามีอะไรอีกนะคะ อันนี้กับข้าวสำเร็จ มีตำแตง มีตำแตงด้วยนะซุปมะเขือ
เทียบมานี่
แม่อันนี้เท่าไหร่นี่
20 บาทจ้า
แอดพารากัด หน่อไม้ฝรั่ง เดี๋ยวกลับมาดูนะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกลับมาอีกรอบค่ะแม่ มีกระเทียมด้วยผ้าอ่อนเลาะพี่น้อง ดูร้านนี้ก็เหมือนร้านเมื่อกี้ แต่ร้านนี้จะมีหอยแมลงภู่ มีอาหารทะเล เยอะแยะเลย เอาอะไรสั่งมาเด้อสตังค์นี้มีดอกกระเจียวด้วย รับออเดอร์เลยรับหิ้ว มีทุกสิ่งทุกอย่าง จะพามาดู พิกัด ธนาคารกสิกร ดูปลา ปลาเนื้ออ่อนก็มีแม่โลเท่าไหร่นี่
450
450ปลาเนื้ออ่อนเด้อ
อันนี้420
มันต่างกันตรงไหนแม่
ตัวน้อย
อ๋อมันตัวน้อยก็ อันนี้ตัวใหญ่450อันนั้น400ปลาขอก็มี
ปลาคอใหญ่
โลเท่าไหร่แม่
ปลาคอ 150
ปลาขอ150มีทุกสิ่งทุกอย่างมีหอดปลาหมึก <laughs>
ต้มปลาก็มีหอดปูดอง
อันนี้ได้แม่โลเท่าไหร่
อันนั้นน่ะตัวละ50 บาท
50มาจากเขื่อนบ่แม่ ปลาส้ม
ปลาส้มเฮ็ดเองจ้า
อ้ายแม่คือเก่งแฮะ
ทำเอา
เลิศเลิศมีไก่บ้านด้วยนะ อุ้ยอยากพามาดูอันนี้อันหนึ่งอันนอ ดูเห็ดตะไคร้ โลเท่าไหร่แม่เห็ดตะไคร้น่ะ500 บาท <laughs> ปลาซิว อันนั้นแมงขี้นูนใหญ่ อันนั้นแม่เป้งเดี๋ยวพาไปกระดูใกล้ๆแม่เป้ง ขออนุญาตนะคะ เห็ดขม อุ้ยเห็ดเผาะก็มี
เฮ็ดตะไคร้
ดูเห็นไหมเห็นว่านั่นน่ะแม่เป้ง ว้าวตลาดหนาโรงพยาบาลมีทุกสิ่งที่ให้เลือกสรร
เอาแม่ลูก
ปลาทูยักษ์ เทียบกับเมือง80นะคะ ใหญ่เลย ได้ไหมพี่อ่อนน่ะเนี่ยพี่อ่อนเห็ดตะไคร้ ใหญ่มากเลยพ่อ
80เลยแล้วก็จะมีอีกอันหนึง
เอาไปทำน้ำพริกปลาทูพ่อ
เออนี่ทำน้ำพริกปลาทู
ตลาดผักนะ ทุกอย่างให้เลือกสรร
แม่นจ้ะบางคนเด้อมาเกี่ยว
ฟักทอง 120
แม่หนูอยากนั่งหาย
ไร
เร็วเร็วเร็วอยู่ มันสิเร็วแดงแดงน้องของทุเรียน เร็ว
น้ำผักน้ำปั่นสุขภาพ ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
เอาแบบไหนดีคะ
เอาแยกกากค่ะแม่
เอาแบบไหนดี
เอามานัดแต่ไม่เอาบักซีดา
โอเค
เดี๋ยวมาเอานะคะเอ้ยเดี๋ยวระหว่างทำดูแม่ทำ แครอท
สดๆเลยครับไม่ใส่น้ำเชื่อมครับ
คึกคักแล้วเปิดเทอม ยังไง เดี๋ยวเรากลับมาเอาเดี๋ยวแม่ทำให้เด้อ
โอเคครับไม่เอาของธิดาอย่างเดียวเนาะ
ดู ใช่ค่ะเดี๋ยวมานะแม่นะพี่น้อง ดู โลละ40ลิ้นจี่
เอาเหรียญมาเอาเหรียญที่ทอนเท่าไหร่มาทอน
ทุเรียนก็มี อีแม่กำลังทำทุเรียนอยู่ มีทุกสิ่งให้เลือกสรร ดูแม่จะแกะทุเรียนให้ดู ดูนะ รึง พูน้อยๆก็มีว้าดงามมากเลย ดู มีทุกสิ่งทุกอย่าง เยอะจริงๆ ดูปลาซิวทอดก็มี มาดูนี่นี่ดอกแคปลา เป็ด ดู ดูซี่โครงหมูก็มี มีทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆป้าลอยมาไล่พร้อมพี่น้อง ดูแม่ร้อยมาลัยด้วยแพงบ่แม่เดี๋ยวนี้ลิตรเท่าใดอ่ะ หน้าฝนเนาะ มะลิสดๆเลยนะเนี่ย มีหอย มีหอย ว้าว อันนี้ตัวน้อย เมื่อกี้เราดูตัวใหญ่ละราคาก็มีขายนะคะ มะแตง มะแตงสดๆเลยดูร้านนี้ขายผัก ดูนี่ผักกระแยงก็มีนะพี่น้อง นี่ผักกระแยงนี่คือผักกระแยงเอาไปแกงใส่หน่อไม้ เยอะแยะเลยอันนี้ผักบัวบกแก้ช้ำในไข่อกหักนะคะ เราจะไปดูกันนะคะ
มาเด้อมาเด้อมาใส่ แค่เด้อ ลูกบาท
ถั่วต้มถั่วต้ม
ไปเศร้า
ถั่วต้มแม่ถั่วต้ม20
เออ จ้า ถั่วในแดงลูกถั่วในแดง
ดูนะ ถั่วในแดง หั่นถั่วในแดง
คันถั่วในแดงมันนี่
มึงสะอาดสะอาดแม่เลย
โอ้ยแม่เฮ็ดงามขึ้นอย่าง
แม่เห็ด เอาลงเครื่องซักผ้าเลยสิแม่
โอ้ยอีพอเราอ่อนใส่ถุงนี่แหม่ถุงหอมแดงถุงกระเทียมนี่ยองมันก็ขัดทั้งสองทาง
โอ้ จ้ะเคล็ดลับนะคะแม่บอกว่าหนึ่งเอาด้วยนี่
หนึ่งเอา
ไม่ได้ต้มหนึ่งเอา
ต้ม
ใส่หัวคือใส่ซึ่งแม่
ใส่ซึ้งไง
ใส่ซึ่งไงแล้วก็หนึ่งเอามันจะได้บ่แห้ง
เออสามซึ้งให้แล้วเลย
มันจะได้บ่เมือก
น้ำเขาน้ำ
ภาษาอีสานเมือกแปลว่าจื้นแปลว่าแฉะ
เออ แมน
ถ้าหนึ่งมันสี
เออ
แห้งเก็บไว้ได้นาน
เออเออ เออเก็บไว้ได้นานเออ
เม็ดเต็มเต็มพี่น้อง
ลงให้แม่เนี่ยลงเฟซให้
นี่คือร้านขนมไทยเปียกปูนจ้าเปียกปูนดำเปียกปูนเขียว มางี้ อันนี้ก็มีนะคะ
จากโลกเหนือ เขามีบ้านได้จ้ะนี่ไม่ใช่ของตลาดนะ
อ๋อ
เอามาจากสวน
อืม
ง่ายหัวจะป่านขึ้น
มีแต่อันจะกิน นี่ร้านประจำของเรานะคะ จะมีเนื้อทอดนี่เนี่ยตำถั่ว แม่ได้ตำถั่วตำแตงว่าพวกนี้มีตำถั่ว ข้าวเหนียว10 บาท ถือเงินลอยมาอิ่มเหรอพี่น้อง นี่ไงเจอคุณยายขายน้ำผัก เซฮายกับคุณยาย
จ้า
<laughs> คุณยายขายน้ำผัก
จ้า มีน้ำกระชายน้ำกระเจี๊ยบเก๊กฮวย
เห็นไหมมีน้ำกระชายน้ำกระเจี๊ยบยายบอก
จ้า มีผลไม้รวมมีทุกอย่างมีข้าวโพด
มีทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ตำถั่วเหมือนเดิมเหมือนร้านเมื่อกี้ ตำถั่วตำบักหุ่ง จะแซ่บเลยพี่น้อง อาหารเช้าๆของเด็กน้อย ฝากท้องไว้ที่นี่ได้เลย มาแอบดูมาแอบดู อันนี้ก็เป็นอาหารซุป อันนี้ก๋วยจั๊บเส้นสดหมูยอ เดี๋ยวนะนี่ร้านผลไม้ เดี๋ยวเราพามาดูร้าน ขนมไทยขนมไทยเจ้าเดิมของเรา ทานเลยนะคะอันนี้วุ้นนะจ๊ะออเดอร์เด้อ ตอนเช้าจะขายอยู่ตลาด หน้าโรงพยาบาลตอนเย็นจะขายอยู่ตลาด บ้านโนนทันนะคะ เดี๋ยว ใครสนใจ inbox มาเบิ่งบอกเดี๋ยวจะซื้อไว้ค่ะ มีเม็ดขนุน ทองหยอดฝอยทองมีวุ้น มีขนมชั้นข้าวเหนียวแก้วเยอะแยะเลยค่ะ เยอะมากเลยร้านคุณยายข้าวต้มมัด
ค่ะ
อันนี้ข้าวเหนียวสังขยาเนาะคุณยายเนาะ มึง อันนี้ขนมเทียน
ค่ะ
เห็นไหมคุณยายระหว่างขายไปด้วยก็ตัดตองไปด้วยพี่น้อง ทำทุกสิ่งทุกอย่าง มีเสื้อผ้ามีกระเป๋าอุ้ยมีต้นไม้ด้วย
แม่ว่าออกแล้วจะได้รับเลยที่ไหน เลือกเลยจ้าถูกๆจ้า
อุ้ยดู อีเหนากับอะไรใช่ไหมอันนี้
อีเหนากับบัวแดงค่ะ
อีเหนากับบัวแดง แก้วสารพัดนึก
ตัวผู้
อันนี้อะไรนะแม่อ๋อ
กวักนำโชคลูก
อันนี้จะเป็นกวักนำโชคสีชมพู
อันนี้เงินเต็มบ้าน
เงินเต็มบ้านอันนี้กวักมรกตเนาะ
อันนี้ภูฉลู
ปูฉลู
อันนั้นเฮงเฮง
ตาคือหนาหักขนาด
เฮงเฮงเฮงสามสามเฮงเด้อ
เฮงเฮงเฮง
ค่ะ
ดู อันนี้รู้จักอย่างเดียวเจอยรู้จักแต่อีเหนา
อันนั้นเสน่ห์จันทร์
นี่ใช่ไหมคะ
จ้า
เสน่ห์จันทร์ของคุณกอบ
อันนั้นอัญมณี
อัญมณีมีสองต้นตลาด มีต้นไม้ให้ดูด้วยนะ ขายกระเป๋าจ้ะ หมดละ อันนี้ก็จะเราก็จะหันหลังกลับไปเอา นู่นนี่คือตลาดหน้าโรงพยาบาลนี่ค่ะตรงข้ามเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น เราก็จะเดินย้อนกลับไป เอาน้ำผักผลไม้ของเรานะคะ มีไข่รถไฟด้วย เด็กน้อยเดี๋ยวเอิญไข่รถไฟที่จริงมันคือไข่ปิ้ง แต่มีไข่ปิ้งกับไข่ม้วน มีเยอะแยะเลย อันนี้คือทางกลับเลยพี่น้อง อันนี้คือทางกลับ เหมือนที่เรามาเมื่อกี้ถ่ายให้ดูนะ อุ้ยตำบักทั่วน้ำลายไหล อันนี้นะของโปรดส้มไข่ปลา ส้มกะหล่ำไอ้ส้มผักกาด แจ่วบอง อันนี้แจ่วบองพริกดิบเนาะแม่เนาะ
กับพริกสด พริกสดพริกสด
จะแซ่บให้ แต่ต้องงดก่อนเพราะเตียงเป็นกระเพาะอยู่ <laughs> แต่ของมากเลยนี่พี่น้อง บางคนก็จะมาใส่หนังหมู
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ทำแบบบ้านๆเรา
แต่แซ่บเนาะ
ทำแบบบ้านๆทำแบบโบราณ
จ้า นี่ธัญพืช อันนี้น่าสนใจ
ใช่ อันนี้ทำเพื่อ
มีถั่วแดงถั่วดำ
เอาแบบไหนคะแม่เอา ข้าวไม่ข้าวกระดาษน้ำคืนค่ะแม่
ไม่เอางาไม่เอางา
ไม่เอางา
ถุงนึงแบ่งกินได้กี่มื้อนี่
เอาแบบเอาแบบไหนแม่
คุณแม่
มื้อเดียว
นี่แม่
ก็
ใส่ข้าวน้ำบ่ค่ะ
อันนี้คาบาเล่ป่ะ
เออ
แม่เอาข้าวน้ำบ่เอา
เอา
อันนี้ถั่วเขียว
อะไรบะหรี่น้ำบ่
ใส่
บ่เอางาอย่างเดียวบ่ค่ะแม่นบ่
แมนแมนแมน
นี่กรรมวิธี มาเจอคุณแม่คุณแม่มาสั่งพอดี ถั่วเหลืองถั่วเขียว
เออถั่วดำถั่วแดงพวกเนี่ย ถั่วห้าสีเอาง่ายๆ
ไม่ เอางานะแม่เนาะ
ถั่วห้าสีแล้วก็มีงา
กินเลยเพื่อสุขภาพเลยนะ
กินเพื่อสุขภาพแม่บอกแม่ก็กินทุกมื้อกัน <laughs> แกงใส่บัว บน นี่ไงเห็ดขมก้อยเห็ดขม ลูกค้ากินมาซากินไทยจอยกินไทยอย่างเดียว ก็แซ่บแท้แม่ งงละสิเราพูดหนาอยู่แต่เรานึกบอกว่า จอยเป็นไผ เราก็จะกลับมาเอาน้ำผักของเรา เหมือนเดิมสั่งไว้แล้ว เราสั่งน้ำผักนะแต่สายตาเขานี่จับจ้องที่ทุเรียนมาแล้วมาแล้ว มาเอาน้ำผักแล้วแม่จ๋า ได้แล้วให้น้ำผัก เอาทุกอย่างยกเว้นบักซีดา
เองอย่าขอเหรียญเนี่ยแป๊บนึง
ดูบีทรูท งามบ่พี่น้อง ผักสดๆเลยนะเนี่ย
สดๆเลยนะจ๊ะลูกจ๋า
สดๆเลยแยกกากเลย
ไม่ใส่อะไรเลยนะใส่แต่ถุง
เนี่ย ใส่แต่ถุงให้ถุงกับหลอด
ให้ถุงกับหลอดกลับบ้าน Thank you หาเงินทอนกันเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
ได้ ค่ะได้
แล้ว
มา470มีมูลค่า30 บาทเบอร์ศิลปิน
มีศิลปินด้วย
ศิลปินจ้ะ มีศิลปิน ดีเลย <laughs> มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรร เยอะแยะเยอะมากเรื่องปลาเป็นกับนี้ ปลาไหลหรือเอียด อันนี้ไงถ้าฮวกมันยังไม่ตายแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือตัวสดของฮวก แต่ว่าถ้าใส่กีแล้วก็จะเป็นห้างคุณนะที่มันตาย แหนเป้งนี่อันนี้ผักหวาน คือผักหวานแถมผักอีตูเลยพี่น้อง อันนี้ยอดมะพร้าว ปลาหมอปลาเข็ง สุดยอด มีพวงมาลัยด้วยพวงมาลัยมะลิสด เยอะมากพี่น้อง น่ากิน มีทุกอย่างให้เลือกสรร ลากันไปแล้วพี่น้อง อาหารเช้า ลืมบอกว่าตลาดเช้าเด้อเป็นตลาดเช้ามามื้อแลงบ่มีนะจ๊ะสิ่งที่เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ได้คือ ถั่วนึ่งนะแม่บอกแล้วว่านึ่งแล้วก็น้ำผลไม้ปั่นแยกกากแล้วก็นี่ ข้าวจี่เงินล้านถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะลากันแล้วค่ะขอบคุณค่ะรักทุกคนนะคะจุ๊บ น้ำหมักแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องเขย่าเขย่า ก่อนดูดนะ มันนอนก้นอู้แช่เย็นมากบักแซ่บเลยพี่น้องเดี๋ยวจะกินให้เบิ่งเนาะมันเป็นจังได เขย่าเขย่าก่อนนะพี่น้องป้องไป ตัดนะคะใช้กรรไกรตัด จึ๊บ โอ้ยจะแม่นเอาออกยากเว้ย กรรไกรบ่คม หรือทนทาน อุปกรณ์นะคะในการซิม หลอดจ้าคนโคเลโคเล ขออนุญาตปิดแมสเปิดแมสนะคะเพราะสั่นบ่ได้ดูดเดี๋ยวเห็นหน้าอันสวยๆของเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ไป ดูดแล้วพี่น้อง หวานหวานเปรี้ยวๆขึ้นน้ำผักบีทรูทจะมีกลิ่นบีทรูทบักนัด รสส้มแล้วก็แครอท เหตุผลที่บ่มักบักซีดาคือกลิ่นมันแหมพี่น้องเจ๊อ๋อยบ่มักกลิ่น อร่อยมาก30 บาท แซ่บ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะลากันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ จุ๊บ